Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
ครับคลิปนี้นะครับเรามาดูน้องลาเต้นะครับน้องลาเต้เนี่ยเป็นสุนัขที่ค่อนข้างจะขี้ตกใจนะครับเวลาตกใจก็จะร้องแหกปากโวยวายนะครับนิดๆหน่อยๆก็ร้องแล้วครับคราวนี้น้องหมาลาเต้ตัวนี้นะครับไม่ค่อยสนใจเจ้าของครับถามว่าทำไมน้องหมาถึงไม่ค่อยสนใจเจ้าของก็เพราะว่าน้องหมาครับเขารู้สึกว่าเจ้าของไม่น่าสนใจในสายตาเขาไม่มีคำว่าเลี้ยงผิดเลี้ยงถูกนะครับหมาแต่ละตัวมีความยากง่าย ต่างกันอยู่แล้วนะครับตามแต่ละนิสัยแต่ละสายพันธุ์นะครับคราวนี้ครับหน้าที่ของผมก็คือจะทำไงให้เจ้าของครับสามารถดึงดูดความสนใจลาเต้ให้ลาเต้เริ่มกลับมาสนใจครับการที่ชี้นำที่ง่ายสุดครับคือการ lead the walk ครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมเจ้าของกับลาเต้พร้อมกันนะครับว่าการ lead the walk เนี่ยจะทำให้น้องหมาสนใจได้อย่างไรครับไปติดตามชมกันเลยครับ เรามาคุยกันก่อนตะกี้โดนแตะกันคนละกี่ที คุณป้องโดนปะ
โดนครับ
แล้วคุณโป้งถอย
ถอย
กี่ทีประมาณกี่ทีถึงเขายังหยุดถึงไม่แตะคุณโป้งละ
โอ้ไม่ได้นับอะครับครู
แต่เยอะใช่ปะ
เยอะ
แล้วเราโดนกี่ทีเห็นผมแอบเห็นอยู่คุณหนึ่งโดน
คนละสาม
คุณหนึ่งโดนประมาณ3คุณโป้งโดนประมาณ ไม่รู้แหละเท่าไหร่ไม่รู้
ประมาณ 3-4-5 ครั้ง
3-4 ครั้งโอเค อันนี้เราเห็นนะครับว่าน้องลาเต้เนี่ยไม่สนใจคุณโป้งถูกปะ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้เราจะเพิ่มความน่าสนใจให้ตัวเราคือการเดินหรือ the walk นะครับ position นั่งคือการลด defense แต่คุณเห็นไหมว่าด้วยธรรมชาติของมันถ้าเรายังไม่ชี้นำมันอ่ะ
ค่ะ
หมาส่วนมากจะพยายามนั่งข้างหน้า
อืมเลยเดินไปข้างหน้าเลย
โดยธรรมชาติ คุณป้องเอาใต้จักแร้
เอาออก
จับตัวมันได้จับตัวมันได้แล้วมันไม่มีข้อห้ามขนาดแบบห้ามจับตัวมันแต่เวลาเอาออกครับพยายามทำให้มันดูสนุกน้อยที่สุด
ครับ
เห็นปะพอมันรู้สึกไปเองว่าสนุกจังเลย
ถอยดิถอยก้าวหน้า เออ
โอเคเดี๋ยวคุณโป้งลองคุณโป้งเห็นเส้นเทาข้างหลังปะ
ถอยดิถอย
ครับ
คุณโป้งเดินไปถึงเส้นเทาแล้วเดินกลับมาเดินในช่องนี้นะ ไปคุณโป้งลองเดินให้หมาพยายามให้ลาเต้อยู่ซ้ายมือได้นะแต่หางไม่โอเคเลย
อ่าไปเลยเดิน อ๋อเหมือนยังจะเล่นอยู่เหมือนยังอยากเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เหมือนเขายังไม่รู้ตำแหน่งเขาเท่าที่ควรแต่ถ้าถามว่ามันเดินสวยกว่าตัวอื่นไหมเดินสวยกว่านะ
เออเล่น
เกรงๆนิดนึงนะผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้งแรกทุกบ้านครับ
กำลังเกรง
ครับ
ทุกบ้านนี่ไงนั่งรถ defense เห็นปะสวยไหม
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้เขามุดมีบางคนบอกว่าปล่อยให้มันเรียนรู้ดิใบไม้คืออะไร
อ่าฮะ
กว่าที่คุณจะไป control มันอะสติแม่งหลุดไปแล้วอะคือทุกครั้งที่มันแบบมันอยากไปมันก็ไปถูกปะแล้วอยู่ๆคุณบอกว่าไม่ให้มันไปมันก็สับสนถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณก็ห้ามมันแต่เด็กแล้วคุณค่อยมาสอนสิ่งที่มันน่าควรรู้ใบไม้ไปดูลูก
อืม
นึกออกไหมคือคุณปูดีๆก่อนแล้วคุณค่อยไปบอกมันว่าอะไรคืออะไรแต่ถ้าคุณบอกว่าหุ้ยอย่าไปเด็กมันยังเด็กอยู่ให้มันเรียนรู้ดิถ้าคุณปล่อยมันเรียนรู้กันเองอ่ะมันก็เหมือนกับ ถ้าคุณมีพี่น้องอ่ะแล้วพี่น้องแบบไปอยู่หออ่ะ เราจะด่ามันอ่ะมันจะแบบไม่เชื่อนึกออกปะแต่ถ้ามันอยู่บ้านเราด่ามันทุกวันมันก็จะแบบอ๋อรู้ว่าต้องมาตักเตือนกันได้
อ่า
ประมาณนี้อ่ะคุณดูหางเห็นปะ
อืม
มันจะนั่งรถรูเฟนเองเร็วผมถึงบอกว่าตัวนี้แม่งเก่งแต่อารมณ์แม่งสวิงเหมือนเปิดสวิตช์เพราะบางจังหวะปุ๊บแม่งเป็นหมาไทยอ่ะ
ค่ะ
คุณจะเดาอารมณ์ไม่ออกนะมันจะไม่เหมือนแบบค่อยๆขึ้นนะ มันมาทรงมันมาทรงแจ็ครัสเซลอยู่อ่ะ
ค่ะ
มีบางจังหวะปุ๊บแม่งเหมือนดิดสวิตช์อะแม่งเป็นหมาไทยเลยอ่ะ
เป็นไทยเลย
เนี่ยแต่มันยังดีอยู่ที่ว่า
อืม
สติสตังอ่ะมันได้มาทางแจ็ค ถ้าแจ็คอ่ะเวลามันเอาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือมันเชื่อมั่นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันจะอยู่นิ่งๆอย่างนี้
ค่ะ อืม
เห็นไหมแต่หูไม่โอเคนะเพราะหูมันอยู่ตรงนี้ ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆมันๆฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?